ทัดจางทำอะไรอยู่
พายเรือกระด้งอยู่ เรือกระด้งแบบเวียดนามอ่ะ นี่มาสวนอาหารอีกที่หนึ่ง O2 แจ๋วมากเลย พื้นที่กว้างใหญ่
เรือกระด้งพายยากป่ะ ตอนอยู่เวียดนามมีคนพายให้ ตอนนี้ต้องพายเอง
ชนแล้วชนแล้ว
เอาอีกเหรอ พอแล้วมั้ง
เอ๋พายได้เปล่า
ได้ดิ ได้อยู่แล้วพายเป็นวงกลมอ่ะ ไม่ยากหรอก
<laughs> หมุนติ้วติ้วติ้ว
จะพายให้ได้เหรอ ตอนนี้พี่ทัศน์เขาจับจังหวะได้แล้วเขาพายแล้วตรงเดะเลยอ่ะพี่ทัศน์มาคุยกับเอ๊หน่อย
ตอนนี้จับจังหวะได้ละพายจริงๆแล้วพายไม่ยากนะ
นี่ถอยหลังก็ยังพายได้นะโหแม่งขี้คุยอ่ะขี้อวด
กระด้งอย่างนี้ไปนั่งที่เวียดนามมาคือนั่งที่เวียดนามไม่เคยพายเอง ไม่นึกว่าจะได้มาพายตรงนี้แจ๋วมาก
กระด้งนี่จริงๆแล้วมันไม่คว่ำเลยนะ มันกระดอกกระแดกก็จริงนะไม่คว่ำตอนนี้เป็นเวลาประมาณใกล้ๆ6 โมงละร้านอาหารสวนอาหารก็เปิดไฟสวยดี เดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งแล้วนะคะ